ฟังด่วนทีมชาติไทยพร้อมสู้ญี่ปุ่นสุดใจอิชิอิทุ่มสุดตัวดวลโมริยาสึจัดเต็มเพื่อแฟนบอลด้านบิ๊กออสไปดูเกมนี้ด้วยเกิดขึ้นได้ยังไงติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยกันหน่อยก่อนเกมที่จะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งจะแข่งขันในวันจันทร์ที่หนึ่งมกราคมนี้เวลาเที่ยงตรงนะครับถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีอย่าลืมติดตามเรามีนัดกันเวลาเที่ยงตรงเป็นฟุตบอลที่น่าดูอย่างมากนะครับได้เห็นว่าทีมชาติไทยของเราเมื่อไปเจอคู่ต่อสู้ระดับท็อปของโลกเราจะสู้เขาแบบไหนและที่สำคัญมันเป็นเกมแรกในการเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยของอิชิอิดูกันว่าทรงการเล่นรูปแบบการเล่นจะมีทิศทางดีขึ้นหรือเปล่าสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงจะมีใครบ้างน่าดูสุดๆนะครับโดยในวันนี้เนี่ยทัพช้างศึกของเราก็ลงฝึกซ้อมเป็นมื้อสุดท้ายก่อนเจอญี่ปุ่นนะที่สนามกีฬาแห่งชาติกรุงโตเกียวนะก็บรรยากาศทุกคนก็มุ่งมั่นเกินร้อยนะครับโดยวันนี้ก็ฝึกซ้อมกันแบบ Official Training และไม่มีใครเจ็บนักเตะสามารถปรับตัวกับสภาพอากาศได้แล้วนะครับดูจากสีหน้าแววตาทุกคนดังในรูปเนี่ยก็ต้องบอกว่าทุกคนตั้งใจจริงๆนะครับการฝึกซ้อมครั้งนี้เนี่ยอิชิอิก็เน้นย้ำวิธีการเล่นลูกตั้งเตะรูปแบบต่างๆแล้วก็แท็กติกเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับนักเตะฝึกซ้อมกันไปเมื่อวานนี้วันนี้ก็ลงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งเขาบอกว่าภาพรวมในการฝึกซ้อมเนี่ยน่าพอใจฝึกซ้อมประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงเสร็จสิ้นนะครับให้ติดตามดีๆเลยเพราะช่วงที่ผ่านมาอิชิเน้นเรื่องของการต่อบอลจังหวะ transition แล้วก็เน้นให้นักเตะมีสมาธิตลอด เก้าสิบ นาทีคือรายละเอียดแท็กติกอ่ะอิชิเน้นหนักจริงๆนะครับจากบทสัมภาษณ์ของนักเตะแต่ละคนนะก็เดี๋ยวรอดูกันบรรยากาศดีมากนะครับที่สนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นนะพร้อมสุดๆแล้วอยากดูแล้วในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนเรื่องของรายชื่อเบอร์กันหน่อยเบอร์นักเตะไทยที่จะใส่ลงสนามนะเจอทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยมีใครบ้างเบอร์ไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตหมายเลขหนึ่งเนี่ยเป็นศิวรักษ์นะครับหมายเลขสองสุพันธ์ทองสงหมายเลขสามเนี่ยธีราทรบุญมาทันหมายเลขสี่เอลิสดอเลาะหมายเลขห้ากฤษดากาแมนหมายเลขหกสารัชอยู่เย็นหมายเลขเจ็ดสุประโชคสารชาติหมายเลขแปดเนี่ยเอกนิษฐ์ปัญญาหมายเลขเก้าเป็นธีรศักดิ์เบอร์สิบเป็นวรชิตสิบเอ็ดบดินทร์สิบสองมิเคลสันสิบสามเจริญศักดิ์สิบสี่รุ่งรัตน์สิบห้าจักรพันธ์ไพสุวรรณสิบหกพิธิวัฒน์สิบเจ็ดยศกรสิบแปดพิชาสิบเก้าปฐมพลยี่สิบสันติภาพยี่สิบเอ็ดสุพนันท์ยี่สิบสองวุฒิเทพแล้วก็ยี่สิบสามปฏิวัติคำใหม่นะครับนี่ก็เป็นราอาเบอร์เสื้อแล้วก็พรุ่งนี้ทีมชาติไทยเราจะใส่ชุดสีแดงลงทำการแข่งขันนะครับ ส่วนก่อนเกมอิชิอิก็เปิดใจก็บอกว่านี่เป็นเกมสำคัญและเป็นเกมที่ท้าทายมากสำหรับตัวเขา การเจอญี่ปุ่นแน่นอนเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แต่เขาก็เตรียมทีมทีมชาติไทยมาไว้อย่างดี ถึงแม้ว่าการฝึกซ้อมจะไม่เยอะแต่นักเตะทุกคนก็เข้าใจรายละเอียดวิธีการ อิชิเน้นย้ำว่า นักเตะไทยลงไปต้องโชว์ความดุดัน และเล่นในแบบฉบับที่ซ้อมกันมา แล้วก็มั่นใจว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่สนุกนะครับ เออ อิชิก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะกับการ เป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยครั้งแรกและได้กลับมาที่ญี่ปุ่นบ้านเกิดอีก โอ้และได้เจอกับทีมชาติญี่ปุ่น น่าติดตามนะครับ แล้วก็เป็นการดวลกันกับ โมริยาสึด้วยนะ โอ้โห น่าติดตามมาก นอกจากนี้นะครับในเกมที่ไทยเจอกับญี่ปุ่นเนี่ยบิ๊กออสนะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ย ได้เดินทางไปที่ญี่ปุ่นด้วยเพื่อชมเกมนี้ในวันขึ้นปีใหม่ครับคุณผู้ชม ตอนนี้บิ๊กออสถึงที่ญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็มีการกินอาหารมื้อค่ำกับคุณโคโซทาชิมะซึ่งเป็นประธานสมาพันธ์ฟุตบอลญี่ปุ่นหรือ เจ เอฟ เอ ก็ได้มีการพูดคุยกัน เพราะว่าก็เป็นสองคนที่ทำให้เกิดเกมอุ่นเครื่องไทยกับญี่ปุ่นนี้เกิดขึ้นบิ๊กออสก็ไปดูที่สนามเลยนะเออโอ้โหเอาสิครับ ดูว่าจะเป็นยังไง นี่ก็ถือว่าทุกอย่างพร้อมละอย่างที่บอกว่าทีมชาติไทยของเราก็สู้เต็มที่อย่างที่บอกว่าเรื่องของผลการแข่งขันผมเชื่อแฟนบอลชาวไทยอ่ะคงจะรับได้ถ้าเกิดแพ้หรืออะไรอ่ะแต่สิ่งที่สำคัญคือทรงและระบบวิธีการเล่นอันนี้คือสิ่งสำคัญที่แฟนบอลชาวไทยอยากเห็นถ้าแพ้แล้วสู้ได้ไม่มีใครว่าอะไรหรอกแล้วแบบสู้แบบสนุกอ่ะสกอร์เท่าไหร่ก็ช่างแต่ผมอยากเห็นวิธีการนะแล้วฟุตบอลเก้าสิบนาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้สนุกแน่นอนนะครับส่วนสิบเอ็ดตัวจริงเดี๋ยวรอลุ้นกันใน วันพรุ่งนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับหรือถ้าใครอยากรู้ว่ามีสิทธิ์มีใครลงบ้างก็ไปดูในคลิปที่ผมลงก่อนหน้านี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นทางฝั่งทีมชาติไทยที่ผมนำมาอัปเดตนักเตะก็จะนำมาโดยเนี่ยพี่อุ้มธีราทรบุญมาทัน อาสุประโชคเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็มีลุ้นเนี่ยพี่ตังสารัชอยู่เย็นกฤษดากาแมนเออ อ่ะติดตามกันนะครับขยับไปดูความเคลื่อนไหวของทางฝั่งทีมชาติญี่ปุ่นกันหน่อยนะฮะญี่ปุ่นก็มีการฝึกซ้อมแบบ Official Training เหมือนกันไปดูสิบเอ็ดรายชื่อที่ญี่ปุ่นจะส่งลงสนามในเกมเจอกับทีมชาติไทยกันหน่อยครับคุณผู้ชมน่าจะเป็นชุดนี้เลยนะเป็นชุดแบบ จัดเต็มอะ รายงานจากสื่อญี่ปุ่นเนี่ยตรงกันเลยทั้ง Soccer King Yahoo Japan Soccer Digest เนี่ยญี่ปุ่นบอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยจัดเต็มประตูเนี่ยจะใช้เป็นไดยะไมคาวะจากวิเซลโกเบนะครับกองหลังเนี่ยจะมีโคกิมาชิดะจากอุนิยงแซงซินลัว ฮารุยะฟูจิอิอ่าตัวนี้ก็ของดีเลย แล้วก็ แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นเรียวยะโมริชิตะจากวอร์ซอแล้วก็แบ็กขวาเป็นเซยะไมคุมะจากเซเรโซมีตัวเจลีกสองคนตัวยุโรปสองคนนะ เหมือนเป็นการทดลองทีมเลยสำหรับทางฝั่งของญี่ปุ่นในชุดนี้นะครับกองกลางเนี่ยจะมีจุนยะอิโตะจากแรง เรวทาโรอิโตะจากแซงทุยดองอาโอทานากะจากฟอร์ตูน่าดุเซนดอฟแล้วก็คันจิ โอคุนุกิจากเนินแบกแล้วก็อีกหนึ่งคนเป็นไคซูซาโนะ จากคาชิมะแอตเลอร์ ก็จัดเต็มเหมือนกันนะ แดนกลางห้าคนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยเป็นมาโอ โฮโซยะนะครับจากคาชิวะเลโซ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นลงมาในระหว่างเกมด้วยก็เดี๋ยวจะมีทางฝั่งของมินามิโนะลงมารัสึโดอันลงมาเคตะนากามุระลงมาครับคุณผู้ชม ก็พูดง่ายๆว่า จะเต็ม ไปดูบทสัมภาษณ์ของโมริยาสึกันหน่อยก่อนเกมนะครับโมริยาสึเขาเปิดใจเขาบอกว่าเขาต้องการความท้าทายในการลองใช้ผู้เล่นที่ไม่มีประสบการณ์เราได้ลองการฝึกซ้อมรูปแบบใหม่ในการเล่นแน่นอนการอุ่นเครื่องมันจึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ทดสอบก่อนภารกิจใหญ่ในเอเชียนคัพอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าเขามีความคิดคร่าวๆเกี่ยวกับการส่งผู้เล่นลงสนามเนี่ย โมริยาสึยืนยันว่าโฮโซยะจะได้เล่นมินามิโนะก็จะพร้อมได้เล่นในตำแหน่ง false nine แล้วก็ตอนนี้สิบเอ็ดนักเตะก็พร้อมแล้วนะครับอยู่ที่ว่าลงไปจะเป็นยังไงส่วนเจอกับอิชิอิเนี่ยเขาบอกว่าก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันบ้างกับมาสะ ที่เขาไปรับงานคุมทีมชาติไทยและรู้จักเขามานานตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะจนมาได้คุมทีมเจอกันในเจลีกด้วย อิชิอิเป็นโค้ชที่มีฝีมือยอดเยี่ยมและประสบความสำเร็จมากมายซึ่งแน่นอนจะเป็นผลดีกับทีมชาติไทยที่ได้อิชิไปคุมทีมและเขาเชื่อมั่นว่าเกมนี้ไม่ง่ายและจะเป็นเกมที่สุดมันระหว่างญี่ปุ่นกับทีมชาติไทยนะครับโอ้เอาสิครับ โอ้โหสนุกอ่ะพูดง่ายๆว่าน่าดูเที่ยงตรงนะครับอย่าลืมรับชมกันนะ มันแน่นอนนะครับใครอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วไปชมเกมนี้ได้ แนะนำให้ไปเลยนะ มันเป็นเกมแบบประวัติศาสตร์อีกหนึ่งเกมอ่ะมันหาไม่ง่ายนะการที่จะได้ดูทีมชาติไทยบุกอุ่นเครื่องญี่ปุ่นถึงญี่ปุ่นเลยอ่ะตื่นมาดูกันนะครับน่าสนุกไทยเราก็ไม่ได้ฟูลทีม แต่ก็อยากเห็นเนี่ยสุประโชคเอกนิษฐ์เนี่ยพวกนี้อ่ะอยากเห็นเนี่ยมีพี่อุ้มธีราทรเออเจริญศักดิ์วงกรคือตัวเต็มๆก็สู้มันมันเจอกับญี่ปุ่นอ่ะเดี๋ยวรอดูกัน พรุ่งนี้จะจัดแบบเต็มให้เลยทั้งไลฟ์สดทั้งหลังเกมนะครับเดี๋ยวรอดูกันเออนี่เป็นคลิปที่ผมจัดเต็มให้แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะครับในคลิปนี้ เป็นยังไงคิดว่าสกอร์จะออกมาเป็นเท่าไหร่สำหรับทีมชาติไทยเจอกับญี่ปุ่น เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากคุณผู้ชมนะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยนะครับ แล้วก็แนะนำนี่เลยนะ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้ว ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้ไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อน สวัสดีครับ